กูฝันปั๊บกูย่างออกไปหอดนอกห้องหรือหอดหมองอื่นเนี่ยปั๊บกูจะนึกได้อ้าวชิบหายกูฝัน ปั๊บแต่กูจะกลับมา
อ่า
แต่จะนอนต่อ
แล้วเกิดอยู่ๆวันหนึ่งถ้าเกิดได้ไปนอนเต็นท์ เนี่ยกับพวกเราแก๊งฮัมวันเหมือนเดิมน่ะ มีเต็นท์ผมพี่แก๊ป พี่ปายแล้วก็พี่
กูขอเต้นไปเลย
นั่นแหละ กูเลยอยากจะบอกไงว่า แต่ก่อนมันเป็นความฝัน แต่ตอนนี้มึงเป็นจริงแล้ว มึงแอบตั้งแต่สมัยนั้นไงแล้วกดเหล็กมันแบบ เป้งเป้งเป้งเขาตอกหลุมเหล็กปั๊บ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 ไปไงพี่สิงห์อ่ะแต่ตอนนี้มึงแหกเหล็กไง มึงเตะเหล็กขาดเลยขาดครึ่งเลย
อะไรพี่
แล้วสาวผมสั้นก็
และ อาย ไอ
มึงเหมือนวัวไม่ลูกอ่อนนะ
พี่ไอสาวผมสั้นที่พี่ชอบแอบ ไปมองหน้าเขาไหมเวลานั่งกินข้าวด้วยกัน
ใครแจ็ค
ตอนนั้นเขาจะอ้วนๆกว่านี้หรอก
พี่อ่อน กูจะไปชอบพี่อ่อนได้ยังไงแจ็ค
ตัดผมสั้นจัดฟัน
ตัดผมสั้นจากฟันเมียบักต้ม พี่ดา
ไม่ต้องกำหนดเวลานะเพราะมันเป็นคิวแกปเปอร์ต่อไปเดี๋ยวตัดเป็นแกปเปอร์
มึงคิดได้ยังไงว่ากูชอบพี่ดาแจ็ค
ตัดสคริปต์พี่แก๊ปเอี่ยวเอาอีกเพลงหนึ่ง
ครับ
เหนื่อยแล้ว พอลอกซะกำลัง
คือก่อนที่เขา จะคบกันของแอมอ่ะ
เฮ้ยมึงพูดอะไร มึงก็เหมือนกันไง มึงว่ากูจะไม่แฉกูไง พอตอนไหนนกว่ากูจะไม่แฉมึงไงนะ
ไม่ ใช่
วันนั้นนั่งกินข้าวด้วยกัน
ก่อนที่จะรู้จักกัน
กูจักเขาดิ
ก่อนที่จะรู้จักกัน
ที่มึงคบกูไม่เคยพูดไอ้นก
ก่อนที่จะรู้จักกันน่ะ
มึงสมบัติกินไก่วัดนก กูเหนื่อย
เคยพาน้องไปงานนะที่เขาเคยพูด
พาน้องไปงานขับรถไม่เป็นหรอกให้พี่ขับ
ครับ จะกิน ไปเป็นมูเขาเฮ็ดหยังเสียเด็กขันบอกว่าทำมูลไปเขาต้องแตกยังไงเดี๋ยวไปนอนเรื่องรถเลยสินี่
ไปนอนเทิงรถ
หากินข้าวไงไม่มีข้าวกิน
กินกาแฟ
ส่งตาจมตาวัด
สมัยนั้นยังไอ้นี่อยู่สมัยนั้นไม่ได้สนใจก็คิดว่าเป็นน้องแหละ
คิดว่าเป็นน้อง พอได้ร่วมวงเข้า
มึงก็คิดเป็นเพื่อนเหมือนกันแหละนุก
พอได้ร่วมวงเข้าวันนั้น เปิดใจพูดออกหมด จำได้ใช่ไหม
พูดอะไรกัน
ทำไมกูไม่ได้ไปรายการแฉวะ
มึงไปแล้วต้องแตกยัง
เฮ้ยเมื่อยเนาะ
นั่นแหละก็เดี๋ยวตาเขาพูดนั่นแหละเดี๋ยวให้ตาเขาขึ้นเวที
แล้ว พี่พูดเลยพี่
เราลง
พวกเราจะเดินวนเวทีทำไม
มึงลองนะ
นั่นแหละ
ลองให้เดียวกูก็เมื่อยเนาะ
ก็ ช่วงมันจะเป็นช่วงหนึ่งแหละตั้งแต่ช่วงอีปูแหละกินอีปูหมดไม่นั่นแหละ
อีปูโอ้ดูดอีปูให้กันนะแม่นช่วงนั้น
แมน นั่นละ รู้
ช่วง บัดนี้พ่อตกแรงมา
แหม
บัดนี้ก็มาบอกความในใจน้ำเฮา
แมน
บัดนี้พ่อไปนั่งวงนั่ง
อีเอามึงนั่งบอกกูเนี่ย
แม่น นั่งรวมวงเนาะมื้อนั้นนะเอามื้อนั้นนั่งรวมวงปั๊บ
แต่สมัยนั้น เออ
บอกออกมาเบิดว่า
เอา มึงถามไอ้ป๊อป
ความในใจ
มึงถามไอ้ป๊อปมึง
เมาเหล้าขาวบอกออกเบิด
เมาเท่าไหร่ ปรึกษากัน ปรึกษาตลอด
เอากันตลอดเลย
ไอ้พ่อบ้านน้องแหมมไปทางไหนบ้านน้องแหมมไปทางไหน
ครับ
ปิดไมค์มัน
เอาเลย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  เลย
กูจะพี่กระชิดใจเรียนว่ามึงเมาอีกเสีย
นั่นแหละ
บัดนี้ก็สิมีผู้หนึง แจ็คพาไอไปเซเว่นพาไอไปหาไปนะ
เขาหยอกล้อกันเฉย มาทุกคนมา